สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับเฮียอีกแล้วนะครับวันนี้นะเฮียจำสอนครับวิธีการเล่นบาคาร่าออนไลน์เลยครับท่านควรเล่นยังไงนะครับให้ได้กำไรเยอะทุกวันนะครับท่านนะให้ได้องค์ถอนทุกวันนะครับเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับท่านนะเฮียขอทำการเข้าหน้าหลักสักครู่ขอทำการเข้าหน้าหลักสักครู่ครับวันนี้ท่านนะเฮียอยู่กับค่ายเซ็กซี่บาคาร่าครับออกมาเล่นท่านดูสักหกไม้ฮะหกไม้ครับท่านนะหกไม้มาละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทครับมาดูว่าเฮียจะสามารถบวกได้กี่ไม้ครับวันนี้เฮียมีสูตรดีๆนะครับมาแนะนำให้ท่านด้วยฮะมาดูครับสูตรนะฮะพร้อมเทคนิคของเฮียครับจะสามารถทำกำไรให้เฮียได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเฮียขอทำการเลือกห้องสักครู่ขอทำการเลือกห้องสักครู่ครับหาห้องสวยๆเล่นสักครู่ครับมาเดี๋ยวเราเล่นโต๊ะที่สองเลยครับตอนนี้โต๊ะที่สองฮะ banker มาสองไม้ฮะ player มาสองไม้ฮะเสมอกันไปหนึ่งไม้ครับเดี๋ยวเรามาดูขอไพ่สลับโต๊ะที่สองก่อนครับมาไม้นี้จะได้ไปทางฝั่งไหนครับท่านนะมาดูกันก่อนครับจะได้ banker หรือว่า player ครับเรามาดูกันนะมาดู player player แค่สามแต้มครับมาดู banker ฮะ banker กี่แต้มครับมาดูครับมา banker แต้มสวยกว่าหรือไม่ครับมาดูว่า banker แต้มยังสูงกว่าครับมาดูของ player ใบที่สามต่อเลยครับสลับเปิดแรกห้าได้ไปทาง banker ก่อนครับท่านนะ banker สองใบห้าแต้มครับ player สามใบแค่สามแต้มครับมาเขาไพ่มาแบบนี้ครับท่านนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับมาสลับเปิดได้ครับสูตรได้วางที่ทางฝั่งไหนฝั่งไหนครับเดี๋ยวเราสูตรคำนวณสักครู่ครับท่านนะลองสูตรคำนวณสักครู่ครับมาดูว่าสลับเปิดได้ครับ สูตรใจวางที่ทางฝั่งไหนฮะหกไม้ครับเฮียจะบวกกี่ไม้ครับมาดูกันนะสลับเปิดได้ครับสูตรได้วางที่ player ครับเราจัดไปก่อนเลยครับที่ player สามร้อยบาทครับท่านนะมาดูครับท่านนะสลับเปิดได้ครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่ครับมาดูกันนะเฮียบอกเลยครับท่านนะไม่ได้ยากอย่างที่ท่านคิดนะกับการหากำไรกับบาคาร่าออนไลน์ให้ได้ทุกวันครับมาดูสลับเปิดได้ของเฮียทาง player ครับมาดูไพ่ใบแรกกันเลยครับมามาดูไพ่ใบที่สองขอเก้านะครับขอแปดหน่อยฮะน้องมวยฮะได้หรือไม่แค่หนึ่งแต้มครับไม่เป็นไรฮะเรามาลุ้นไพ่ใบที่สองของ banker ก่อนครับมา banker ป๊อกหรือไม่ไม่ป๊อกฮะ banker แค่ห้าแต้มฮะของเฮียขอห้าห้าหกมานะครับห้าหกสี่แต้มครับสลับเปิดแรกฮะเฮียจะบวกได้หรือไม่ครับมาดูว่าสลับเปิดแรกบวกกันเป็นที่เรียบร้อยครับสามใบห้าแต้มมา banker ฮะจั่วเจ็ดมาครับแค่สองแต้มครับสลับเปิดได้ครับหกร้อยบาทรับเบิร์เข้าเป่าฮะถือว่าไปได้สวยครับสลับเปิดได้ครับสามร้อยบาทรับเบิร์เข้าเป่าฮะกำไรเฮียมาเลยครับสามร้อยบาทครับมาดูต่อครับมาอีกห้าเปิดสุดท้ายครับอีกห้าเปิดนะเฮียจะบวกได้อีกกี่เปิดนะหกไม้ครับมาละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะเล่นตามสูตร เอ ไอ ตัวนี้ครับเฮียจะบวกได้หรือไม่ฮะวันนี้ครับมาดูกันนะมาลุ้นกันมาลุ้นกันต่อครับสำหรับเปิดที่สองครับสูตรก็ยังคงกันซ้ำไปที่ player ครับเราก็จัดตามสูตรบอกเลยฮะมาดูว่าสามร้อยบาทครับสำหรับเปิดที่สองฮะขอกำไรสามร้อยบาทนะเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่ครับมาดูกันนะ สำหรับท่านไหนครับที่อยากมีกำไรแบบนี้อยากมีเงินใช้ทุกวันครับแอดมาหาเฮียครับเฮียยินดีสอนดูกราฟให้เฮียมีกลุ่มน้ำได้นะพร้อมสูตรให้ท่านไปฟรีๆครับให้ท่านไปต่อยอดหากำไรกันได้เลยครับมาดูสลับเปิดที่สองของเฮียครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่ครับปอกแปดเป็นที่เรียบร้อยมาดูของ banker ฮะ banker กี่แต้มครับมาดูไพ่ใบที่สองของ banker ฮะเฮียจะบวกได้หรือไม่นะก็บวกกันเป็นที่เรียบร้อยไปเลยฮะ banker บวกทั้งสองใบครับหกร้อยบาทรับเบิร์นเข้าเป่าอีกแล้วฮะเล่นมาสองไม้เฮียก็บวกกันทั้งสองไม้ครับดีไม่ดีให้ท่านดูเองเลยครับสำหรับสูตร เอ ไอ ตัวนี้ครับมาท่านครับเรามาลุ้นกันต่อครับมาอีกสี่เปิดสุดท้ายครับตอนนี้เล่นมาส่งไม้ครับเฮียก็บวกกันทั้งสองไม้ครับมาดูว่าสลับเปิดที่สามฮะสูตรได้วางที่ทางฝั่งไหนครับมาดูกันนะ มาครับเดี๋ยวเราสักครู่เราสูตรคำนวณสักครู่ครับท่านนะเราสูตรคำนวณสักครู่ครับ หมาสลับเปิดที่สามมาสูตรก็ยังคงกันซ้ำไปที่ player ครับเราก็จัดตามสูตรบอกเลยครับสามร้อยบาทครับมาดูครับท่านนะสลับเปิดที่สามารถเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะครับมาดูกันนะเหลือเวลาอีกห้าวิสุดท้ายครับเรามาดูนะครับเฮียบอกเลยครับท่านนะไม่ได้ยากอย่างที่ท่านคิดเลยกับการหากำไรให้ได้ทุกวันครับอยากมีกำไรฮะมาเล่นกับเฮียครับมาลุ้นกันต่อครับสลับเปิดที่สามของเฮียครับมาลุ้นไพ่ใบแรกครับเจ็ดแต้มมาก่อนครับท่านนะมาลุ้นไพ่ใบที่สองต่อเลยครับมาเฮียจะบวกได้หรือไม่ของเฮียแปดแต้มนะมาดูของ banker ฮะมานี้จะบวกได้หรือไม่มาดูของ banker ฮะ banker เก้าแต้มมาน่าเสียดายมากครับสลับเปิดที่สามฮะ banker สองใบปอกเก้าของเฮียแต้มสูงเลยครับแต่ยังสู้ banker ไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับท่านนะไม่เป็นไรฮะเฮียเล่นตามสูตรตัวนี้ครับเล่นมาสามไม้เลยครับตอนนี้ฮะสามไม้เฮียบวกมาสองไม้ครับเสียไปแค่หนึ่งไม้ฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับอีกสามเปิดสุดท้ายฮะสามเปิดสุดท้ายจะบวกสามเปิดด้วยหรือไม่ครับท่านนะเรามาดูกันต่อเลยครับมามาดูสลับเปิดที่สี่ครับสูตรได้วางที่ทางฝั่งไหนครับเดี๋ยวเราสักครู่ฮะมาครับสลับเปิดที่สี่ฮะสูตรได้วางสามไปที่ player ครับมาดูสลับเปิดที่สี่ครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะครับมาดูกันนะเดี๋ยวเปิดที่ห้าเดี๋ยวเฮียขอทบทุนหน่อยฮะห้าร้อยบาทฮะขอทบทุนหน่อยครับ วันนี้ครับเล่นมายังไม่ได้กำไรเยอะเลยเลยครับมาดูกันต่อเลยครับมาสลับเปิดที่สี่ฮะเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่ทาง player ครับมาดูไพ่เบเร่กันครับท่านนะมาที่ป๊อกหรือไม่ห้าแต้มฮะใบที่สองของสี่หน่อยครับได้หรือไม่ครับได้สามฮะถือว่าไปได้สวยครับแปดแต้มครับมาดูของ banker ครับ banker ป๊อกหรือไม่นะ banker ก็ป๊อกแปดนะสองใบแปดแต้มทั้งคู่สลับเปิดที่สี่ฮะเสมอกันไปครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับอีกสองเปิดสุดท้ายฮะไม้ละห้าร้อยครับวางไม้ละห้าร้อยเลยครับสำหรับเปิดสองเปิดสุดท้ายครับมาดูว่าสองเปิดสุดท้ายฮะเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่ไม่นะครับเดี๋ยวเราสูตรคำนวณสักครู่เราสูตรคำนวณสักครู่ครับมาครับท่านนะสำหรับเปิดที่ห้านะครับสูตรได้วางที่ player เราก็จัดตามสูตรบอกเลยฮะห้าร้อยบาทครับมาดูว่าสำหรับเปิดที่ห้าเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะครับมาดูนะตอนนี้เล่นมาสี่ไม้ครับเฮียบวกมาสองไม้ฮะเสมอเสมอไปหนึ่งครับท่านนะเสียไปแค่หนึ่งไม้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับอีกสองเปิดสุดท้ายฮะเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่มาลุ้นไพ่ใบแรกกันครับท่านนะสามแต้มมาก่อนนะไพ่ใบที่สองขอห้ามันหนึ่งตัวได้หรือไม่นะครับมาดูฮะ banker ป๊อกหรือไม่นะครับมาดูของ banker ฮะ banker ไม่ป๊อกฮะมานี้เฮียมีโอกาสบวกฮะมาดูไพ่ใบที่สามต่อเลยครับมามานี้แปดแต้มมาสามใบแปดแต้มมาโอกาสบวกแน่นอนนะมาดูของ banker ฮะก็บวกกันเป็นที่เรียบร้อยไปนะฮะหนึ่งพันบาทครับเปิดเข้าเป่าฮะวันนี้ขอกำไรหนึ่งพันบาทนะเฮียก็ได้กำไรมาเลยครับ มาท่านนะก่อนที่จะลาท่านนะครับเฮียขอจัดให้ดูกันอีกสักไม้ฮะไม้ละห้าร้อยครับมาไม้สุดท้ายครับก่อนที่จบคลิปมามาดูว่าว่าสูตรจะพาเฮียบวกได้อีกหรือไม่นะครับมาดูกันนะมาดูว่าสลับบทสุดท้ายครับสูตรได้วางที่ player หรือว่า banker ครับเดี๋ยวเราสักครู่ครับเราสูตรคำนวณสักครู่ครับมาเดี๋ยวเราสูตรคำนวณสักครู่ครับท่านนะมาสลับบทสุดท้ายครับสูตรได้วางสลับไปที่ banker ครับจัดไปเลยครับที่ banker ห้าร้อยบาทนะวันนี้ครับเฮียเล่นมาห้าไม้ครับตอนนี้เฮียบวกมาสามไม้เลยครับเสียไปแค่หนึ่งไม้เสมอเป็นหนึ่งครับสำหรับสูตรตัวนี้ครับดีไม่ดีครับให้ท่านดูเองเลยฮะมาครับท่านนะเรามาลุ้นกันต่อครับสำหรับเปิดสุดท้ายเปิดที่หกครับ banker จะบวกได้หรือไม่ฮะมาลุ้นไพ่ใบแรกกันครับท่านนะมาลุ้นไพ่ใบแรกกันครับหมายที่หกนะจะบวกได้หรือไม่ครับมาดูฮะห้าแต้มมาก่อนนะไพ่ใบที่สองฮะขอขอสี่หนึ่งตัวขอสามหนึ่งตัวได้หรือไม่ครับมาดูฮะ player แต้มสวยกว่าฮะ player หกแต้มไปเลยครับมาดูของเฮียต่อครับไพ่ใบที่สองฮะเฮียจะบวกได้หรือไม่ฮะก็บวกกันเป็นที่เรียบร้อยไปนะสองใบแปดแต้มครับเอาละครับสำหรับวันนี้เฮียก็บวกกันเป็นที่เรียบร้อยหกไม้ครับเฮียบวกมาสี่ไม้ฮะเสมอไปหนึ่งครับเสียไปแค่หนึ่งไม้ครับสำหรับท่านไหนครับที่อยากบวกไปกับเฮียครับท่าน add มาได้เลยครับที่เอสสุดบาค่านะหรือว่ากดมาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของเฮียได้เลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์ฮะกด subscribe เฮียนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของเฮียนะไว้มาเจอกันในคลิปต่อไปครับท่านนะสำหรับวันนี้นะขอบคุณครับ